เดี๋ยววันนี้อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะส่งคลิปนะคะ ในเรื่องของเนื้อหาให้แล้วจึงนำเนื้อหาในวันนี้นะคะ มาใช้ในการ วิเคราะห์นะคะ case study ที่ดูไปเมื่อวานนะคะะทีนี้เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เอกสารที่ส่งให้นะคะเป็นไฟล์ใหญ่ทั้งเล่มของวิชานี้นะคะ จะมี จำไม่ได้ว่าบทไหนนะคะ เพราะว่าเนื้อหามันมีการ ปรับในทุกเทอมนะคะเรื่องนี้ อาจจะกระเถิบมาอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังนะคะ อาจารย์จำบทไม่ได้ แต่พวกเราลองไปดูนะคะ เนื้อหาเรื่องชุมชนเข้มแข็งนะคะ จะบอกว่าในเอกสารนะคะ มันก็จะมีข้อมูลชุมชนเข้มแข็งหมายถึงอะไรมีองค์ประกอบอะไรยังไงนะคะ ในหนังสือถ้าใครแบบว่าเปิดไปแล้วรู้สึกแบบโอ๊ยแบบมันไม่ชวนอ่านเท่าไหร่เลย ตัวหนังสือมันเยอะมากมายนะคะอ่ะฟังตรงนี้นะคะอ่ะอาจารย์จะสรุปให้ฟังนะคะ องค์ประกอบของชุมชนเข้มแข็งอ่ะชุมชนเข้มแข็งก่อนชุมชนเข้มแข็งหมายถึงอะไรนะคะ ชุมชนเข้มแข็ง ถ้าอาจารย์บอกว่า อาจารย์แข็งแรง อาจารย์แข็งแรงแปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าวันนี้ฝนจะตกเนี่ยกำลังจะตกจริง ๆนะคะ วันนี้ใส่แมสไม่ใช่อะไรนะคะ วันนี้มาปฏิบัติงานที่มหาวิทยาลัยนะคะ ช่วงนี้นะคะไม่ได้เข้าทุกวันเข้าเป็นบางวันเพิ่งเริ่มกลับมาทำงานกันวันนี้วันที่ 1 กันยายนวันแรกนะคะอ่ะก็ รู้ว่าเนี่ยช่วง สักประมาณบ่าย 3บ่าย 4เนี่ยนะคะ พอจะมีเวลาก็รีบอัดคลิปส่งมาให้พวกเรานะคะ แต่ก็ขอ save นิดนึงนะคะ ก็คือแบบออกมาอยู่ข้างนอกห้องก็จริง แต่ว่าแบบก็ไม่ได้ถอดแมสนะคะอ่ะทีนี้นะคะ ชุมชนเข้มแข็งหมายถึงอะไร ถ้าจะบอกว่าเนี่ยฝนจะตกแล้วโอ๊ยอาจารย์ไม่กลัวหรอเดินเดินตากฝนก็ได้อะไรเงี้ยแปลว่าอะไรคะ แปลว่าดิฉันเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่เข้มแข็งถูกไหมเข้มแข็งแปลว่าอะไร เข้มแข็งแปลว่า เจอฝนเจอแดดเจออะไรเราก็ ความเสี่ยงที่จะป่วยมันน้อยไง มันก็เหมือนกับคำว่าชุมชนเข้มแข็งแปลว่าอะไรคะ แปลว่าชุมชนนั้นมันต้องมีความแข็งแรงถูกไหมคะ ความแข็งแรงของชุมชนมาจากอะไร ความแข็งแรงของชุมชนมันไม่ใช่ร่างกาย มันไม่ใช่แบบฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วชุมชนจะเข้มแข็งได้ถูกไหมคะ แต่ชุมชนเข้มแข็งมันหมายถึงการที่ชุมชนนั้นเนี่ยมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างที่รวมกันแล้วแสดงออกมาแล้วเนี่ยมันรู้สึกเฮ้ยชุมชนเนี้ยแบบมันเข้มแข็งอะแต่คำว่าเข้มแข็งของชุมชนมันไม่ได้หมายถึงแบบมันไม่ได้มีด้านเดียวนะคะ เช่นอะไร เช่นบอกว่าอ๋อชุมชนกอไก่ ชุมชนกอไก่ มีความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจมากเลยอะไรเงี้ย ชุมชนขอไข่มีความเข้มแข็งด้านวัฒนธรรม มีการละเล่น มีการแสดงออกที่แบบเป็นที่ยอมรับแบบไปทั่วโลกอะไรเงี้ยสมมตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าเข้มแข็งเนี่ยของชุมชนนะคะ มันให้นิยาม มันตีความหมายได้หลายอย่าง ทีนี้ถ้าถามว่าในเมื่อมันตีความหมายได้หลายอย่างแล้วเนี่ยนะคะ แล้วความหมายจริงๆของคำว่าชุมชนเข้มแข็งมันคืออะไรนะคะอ่ะเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่าชุมชนที่จะเข้าข่ายว่ามีความเข้มแข็งนะคะ จะต้องมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้องค์ประกอบอะไรบ้างคะ ข้อที่1นะคะ ในเอกสารที่ให้ไปก็จะบอกนะคะว่าชุมชนที่เข้มแข็งต้องมีอันที่1นะคะมีประชากรนั้นต้องมีความหลากหลายทางอายุทางเพศแปลว่าอะไรถ้าชุมชนนั้นมีแต่ผู้ชายชุมชนนั้นมันก็แบบมันก็เนาะใช่ป่ะ <laughs> นะคะถ้าชุมชนนั้นมีแต่ผู้หญิงในงานที่ต้องใช้กำลังใช้แรงหรือว่าต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันก็ทำยากทำไม่ได้ถูกไหมคะหรือชุมชนนั้นมีแต่คนวัยแบบวัยสูงอายุทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ทำอะไรยากมันก็ต้องแบบมีแบบคนวัยเด็กด้วยคนวัยผู้ใหญ่คนวัยทำงานเพื่อแบบเอามาแชร์กันที่จะแบบออกความคิดเห็นหรือว่าร่วมกันทำวัฒนธรรมประเพณีอะไรให้มันแบบออกมาในรูปแบบที่แบบมีคนหลากหลายเพศหลากหลายวัยถูกไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะองค์ประกอบแรกของชุมชนเข้มแข็งก็คือ ผู้คนหลากหลายนะคะอ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้นะคะ อันนี้ ตั้งใจเขียนมาให้เลยนะที่บอกว่าตั้งใจเพราะอะไรคะจริงๆแล้วอ่ะอาจารย์ต้องเขียนกลับด้านคือไม่เคยเขียนกลับด้านนะปกติก็เขียนหนังสือปกติแต่อันเนี้ยเวลาถ้าอาจารย์เขียนปกตินะมันออกกล้องมันก็จะกลับด้านนักศึกษาจะดูไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะอาจารย์แบบเขียนนั่งเขียนอยู่เมื่อเช้านั่งเขียนเป็นชั่วโมงนะอ่ะนั่งเขียนแบบกลับด้านนะคะเพื่อที่ว่าออกมาแล้วมันจะมองเห็นนะคะแต่บางตัวก็เขียนผิดเห็นไหมบางตัวก็แบบเขียนกลับด้านแล้วเขียนผิดอะไรเงี้ยเขียนยากอยู่นะยากนะคะอันผิดไหมนะคะ ที่ผิดเพราะว่าเขียนกลับด้านโอเคนะเข้าใจตรงกันนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวไม่ต้องจดนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเอาตัวที่เขียนอย่างถูกนะคะถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้า Facebook ให้นะคะ ทีนี้ตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรเขียนว่าผู้คนหลากหลายเป้าหมายร่วมกันจิตผูกพันรักท้องถิ่นร่วมตัดสินร่วมคิดอ่านไม่ล้างผลาญทรัพยากรทำกิจกรรมสาธารณะทุกๆตอนเครือข่ายการสื่อสารไม่สั่นคลอนเสริมสร้างผู้นำเอาไว้ก่อนชุมชนเข้มแข็งแน่นอนรับรองได้แปลว่าอะไรคะแปลว่าข้อที่1นะคะผู้คนหลากหลายหมายถึงอะไรหมายถึงหลากหลายเพศหลากหลายวัยหลากหลายอายุหลากหลายอาชีพเอามาเพื่อที่จะมาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ เป้าหมายร่วมกันแปลว่าอะไรคะแปลว่า ในชุมชนนั้นอาจจะมีหลายหลายเป้าหมายหรือหลายแบบหลายความต้องการใช่ป่ะแต่ถ้าสมมติว่าชุมชนมีเป้าหมายโดดเด่นร่วมกันเช่นชุมชนนี้ทรัพยากรในชุมชนต้นไม้มันเหลือน้อยเต็มทนละคนในชุมชนก็มีเป้าหมายร่วมกันอันที่หนึ่งคือช่วยกันอนุรักษ์ต้นไม้อนุรักษ์ทรัพยากรสมมติอันนี้คือเป้าหมายร่วมกันของชุมชนชุมชนมันจะเข้มแข็งมากเพราะว่าไม่ใช่ว่าร้อยบ้านร้อยคนก็ร้อยเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ามีเป้าหมายแบบร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแสดงถึงแบบพลังออกมานะคะ ผู้คนหลากหลายหลากหลายเพศหลากหลายวัยหลากหลายอายุหลากหลายอาชีพอะไรก็ว่าไปนะคะเป้าหมายร่วมกันจิตผูกพันรักท้องถิ่นอันที่3จิตผูกพันรักท้องถิ่นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราอยู่ในชุมชนแต่เราคิดแต่ว่าวันหนึ่งเดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวสถานการณ์โควิดดีขึ้นฉันก็จะแบบว่าไม่อยู่แล้วฉันก็จะแบบเข้ากรุงเทพเข้าเมืองแล้วจะไปหาประกอบอาชีพหรือฉันจะแบบ คือใจอ่ะไม่ได้อยู่กับชุมชนกับท้องถิ่นของตัวเองอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าจิตไม่ผูกพันไม่รักท้องถิ่นอยู่ๆไปวันๆไม่เป็นไรอยู่ๆไปก่อนอะไรเงี้ยมันก็ไม่เกิดการพัฒนาที่ออกมาเป็นรูปธรรมนะคะ อ่ะร่วมตัดสินร่วมคิดอ่านแปลว่าอะไรแปลว่าถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นหรือมีเรื่องหนึ่งที่ชุมชนต้องการขอความคิดเห็นนะคะถ้ามันไม่เกิดการร่วมตัดสินร่วมคิดอ่านเนี่ยต่างคนเธอไปตัดสินใจเถอะไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแต่พอมีปัญหาขึ้นมาเฮ้ยทำไมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยตอนขอความคิดเห็นไม่ออกความคิดเห็นแต่พอมีปัญหาหรือไม่ได้ดั่งใจก็แบบตุ้ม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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ร่วมตัดสินร่วมคิดอ่านแปลว่าต้องช่วยกันออกความคิดเห็นชุมชนไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งใช่ป่ะชุมชนเป็นของทุกคนนะคะแต่ทีนี้ถ้าเรามองในโลกปัจจุบันถ้าสมมติว่าอยู่หมู่บ้านจัดสรรอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็อาจจะมีให้เห็นน้อยใช่ไหมร่วมตัดสินร่วมคิดอ่านบางทีบ้านอยู่ติดกันยังไม่รู้เลยว่า ใครชื่ออะไรยังไงอะไรเงี้ยนะคะอ่ะ ร่วมตัดสินร่วมคิดอ่านไม่ล้างผลาญทรัพยากรเพราะว่าทรัพยากรในชุมชนบางทีบางอย่างเนี่ยเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปหรือทดแทนได้ในเวลาที่ยาวนานหรือแบบยากลำบากเหลือเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องช่วยกัน อนุรักษ์แล้วก็สืบสานแล้วก็ไม่ล้างผลาญนะคะเขาใช้คำว่าไม่ล้างผลาญทรัพยากรนะคะ ทำกิจกรรมสาธารณะทุกๆตอนแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าแบบเอ้ยหมู่บ้านนั้นดูสิเขาสามัคคีกันจังเลยพอมีงานลอยกระทงนะออกมาเต็มสระน้ำหน้าหมู่บ้านเลยดูครื้นเครงจังหมู่บ้านฉันแบบมีงานลอยกระทงออกมา2คน3คนเงียบเหงาปีหน้าก็ไม่จัดแล้วมันกร่อยมากแปลว่าอะไรคะแปลว่า คือแต่ละคนน่ะไม่แบบ ไม่ร่วมกันทำกิจกรรมสาธารณะคำว่าทำกิจกรรมสาธารณะทุกๆตอนทุกๆตอนแปลว่าอะไรไม่ได้แปลว่าทำครั้งเดียวทำเรื่องเดียวหรือทำอันเดียวคือหมั่นทำอ่ะหมั่นทำอย่างสม่ำเสมอทุกๆตอนน่ะเท่าที่เราสามารถร่วมได้ชุมชนเรามันก็จะแบบมีพลังมีความเข้มแข็งมีคนแบบลุกฮือออกมาช่วยกันแบบ สร้างสีสันอะไรอย่างเงี้ยมีความสนุกสนานนะคะอ่ะ ไม่ล้างผลาญทรัพยากรทำกิจกรรมสาธารณะทุกๆตอนเครือข่ายการสื่อสารไม่สั่นคลอนแปลว่าอะไรเครือข่ายบอกแล้วเครือข่ายไม่ได้แปลว่าคนเดียวสื่อสารใช่ไหมคะเครือข่ายหมายถึงว่าก็ต้องมีคนนั้นคนนี้คนนู้นและสามารถแบบบอกได้ว่าใครเป็นใครสื่อสารจากคนที่1ไปคนที่2ไปคนที่3ไม่ใช่อาจารย์บอกคนนี้แจ้งไปเต๊ดเรื่องนี้คนนี้แบบเงียบไปหายไปหรือไม่บอกใครต่ออะไรเงี้ย เครือข่ายการสื่อสารจะต้องแบบ ไม่สั่นคลอนแปลว่ามันต้องมีการ setting ระบบให้ดีหรือว่าแบบมีรูปแบบการสื่อสารมีอะไรล่ะมีเป็นกิจจลักษณะหรือแบบเป็นการสื่อสารที่แบบ มีที่มาที่ไปมีการแบบเชื่อมโยงอย่างเป็นระบบอะไรเงี้ยนะคะ เครือข่ายการสื่อสารไม่สั่นคลอน เสริมสร้างผู้นำเอาไว้ก่อน แปลว่าอะไรคะ แปลว่าชุมชนต้องมีผู้นำถูกไหม แต่ถ้าสมมติว่าชุมชนนั้นมีผู้นำเพียงคนเดียว ถ้าสมมติว่าผู้นำลาไปดูงานต่างประเทศสักเดือนหนึ่งสมมตินะ จะบอกว่าอาจารย์จะติดต่อใครได้ผู้นำไม่มีเลยค่ะ ตอนนี้ผู้นำไม่อยู่อ้าวเรื่องที่อาจารย์นำมาอาจจะเป็นเรื่องสำคัญมากอะไรเงี้ย อาจารย์แบบไม่สามารถติดต่อใครในชุมชนได้เลยนะคะแล้วอาจารย์คะอาจารย์ติดต่อคนนี้ก็ได้ค่ะ ไปติดต่อปุ๊บแบบ หนูไม่ค่อยกล้านะคะ อาจารย์หนูไม่กล้าแสดงออกหนูไม่เคยแบบไม่เคยรับแขกไม่เคยพูดต่อหน้าชุมชนหนูทำไม่ได้รอผู้นำกลับมาอีกเดือนนึงเฮ้ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าเสริมสร้างผู้นำเอาไว้ก่อนแปลว่าอะไรคะแปลว่าต้องมีการเสริมและสร้างเสริมคืออะไรเป็นผู้นำอยู่แล้วก็ต้องเสริมให้มันแบบมีสมรรถนะมีประสิทธิภาพมีอะไรที่มันแบบดีขึ้นอ่ะสร้างแปลว่าอะไรแปลว่าอาจารย์ไม่ได้เป็นผู้นำนะ แต่ว่าเขาสร้างอาจารย์เขากำลังแบบจะผลักดันให้อาจารย์เนี่ย เป็นผู้นำอีกคนหนึ่งของชุมชน ไม่ได้แปลว่าเข้ามาแข่งกันในความหมายนี้ แต่แปลว่าเข้ามาแบบช่วยกันหรือว่าแบบฟอร์มไว้ก่อนไงคือแบบ เหมือนว่า ให้คนนี้แบบเตรียมตัวไปก่อน คือทุกคนมีโอกาสที่จะแบบ rotate หรือว่าแบบมีโอกาสที่จะมาช่วยกันได้ ในขณะที่ผู้นำไม่อยู่ ผู้นำไม่ว่าง ผู้นำไปปฏิบัติภารกิจอะไรเงี้ย ก็มีคนที่จะ run งานของชุมชนต่อไป หรือว่าดูงานของชุมชนอย่างต่อเนื่องต่อไป เขาเรียกว่าเสริมสร้างผู้นำเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าทำได้ดังนี้นะคะ ผู้คนหลากหลาย หลากหลายอะไรเมื่อกี้อธิบายไปแล้ว หลากหลายเพศ หลากหลายวัย หลากหลายอาชีพ หลากหลายอายุนะคะเป้าหมายร่วมกันจิตผูกพันรักท้องถิ่น ร่วมตัดสินร่วมคิดอ่านไม่ล้างผลาญทรัพยากรทำกิจกรรมสาธารณะทุกๆตอน เสริมเครือข่ายการสื่อสารไม่สั่นคลอน เสริมสร้างผู้นำเอาไว้ก่อน ชุมชนเข้มแข็งแน่นอนรับรองได้นะคะอ่ะอันนี้นะคะเป็นบทกลอนที่อาจารย์ปุ้ยแต่งขึ้นมาเองเพื่อให้มันคล้องจองและท่องจำง่ายนะคะ ท่องให้ติดปากแล้วจะอธิบายอ๋อชุมอะไรนะผู้คนหลากหลายเป้าหมายร่วมกันจิตผูกพันรักท้องถิ่นร่วมตัดสินร่วมคิดอ่านท่องไปเรื่อยๆนะคะ ท่องไปแล้วพยายามนึกถึงความหมายที่จะอธิบายตรงนี้แล้วมันจะเข้าไปเองโดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าไปอ่านในหนังสือผู้คนหลากหลายมีความหลากหลายทางเพศคือตัวหนังสือบางทีแบบมันทำให้เราเบื่ออาจจะไม่เบื่อก็ได้อาจจะสนุกก็ได้แต่แบบเราคิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นบทกลอนเนี่ยท่องท่องท่องติดปากเนี่ยมันน่าจะโอเคกว่านะคะอ่ะไม่ใช่โอเคกว่ามันน่าจะโอเคขึ้นมันน่าจะช่วยพวกเราได้ดีขึ้นนะคะ ถึงแม้จะบอกว่าอาจารย์ขามันไม่เห็นจะแบบจำเป็นเลยค่ะ อาจารย์สอบก็ take home อาจารย์สอบก็ออนไลน์หนูก็เปิดเอกสารไปแล้วก็อธิบาย แต่ระหว่างเปิดเนี่ยกับเราเข้าใจในหัวเนี่ยผู้คนหลากหลายเป้าหมายร่วมกันจิตผูกพันรักท้องถิ่นท่องไปจนจบเนี่ยมันโอเคกว่าอาจารย์ว่านะคะอ่ะทีนี้นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้พวกเราทำงานนะคะ งานจะให้วิเคราะห์นะคะ ชุมชนที่ดูไปเมื่อวานจาก YouTube นะคะ เป็นชุมชนเข้มแข็งหรือไม่ยังไง ถ้าเข้มแข็งช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยว่า เขามีองค์ประกอบเนี่ยตามที่อาจารย์พูดอธิบายเนี่ยมีองค์ประกอบของชุมชนเข้มแข็งข้อไหนบ้าง หรือว่าขาดตรงไหนอยู่ถึงไม่เข้มแข็งนะคะ วิเคราะห์ว่าชุมชนที่ดูจาก YouTube นะคะ มีความเข้มแข็งหรือไม่ยังไงนะคะ ถ้าเข้มแข็งอธิบายหน่อยว่า องค์ประกอบประมาณ 7-8 ข้อที่พูดมาเนี่ยผู้คนหลากหลายเป้าหมายร่วมกันจิตผูกพันรักท้องถิ่นร่วมตัดสินร่วมคิดอ่านอะไรก็ว่าไปนะคะ ชุมชนที่ดูจาก YouTube อ่ะเขามีองค์ประกอบอะไรตรงไหนบ้าง ที่มันชี้ว่าชุมชนเนี้ยเข้มแข็ง หรือชุมชนเนี้ยมันยังขาดอะไรในความคิดเราที่แบบมันยังไม่เข้มแข็ง เดี๋ยวนะคะ ไปดูโจทย์ที่อาจารย์ถามนะคะ โจทย์อยู่ใน Classroom นะคะ และตอบคำถามตามที่โจทย์ถาม โดยใช้ความรู้เรื่ององค์ประกอบของชุมชนเข้มแข็งที่อาจารย์อธิบายตรงนี้นะคะ ในการวิเคราะห์ชุมชนที่ดูจาก YouTube ที่อาจารย์ให้ดูไปแล้วนะคะอ่ะ อันนี้นะคะ ส่วนเรื่องของงานกลุ่มนะคะ ที่เราได้ present กันไปตั้งแต่ก่อน midterm นะคะ และอาจารย์บอกว่ายังไม่ต้องรีบไม่ต้องกังวลเรื่องการทำเล่มขอให้ลุยในการทำเนื้อหามา present ก่อนใช่ไหมคะ งานกลุ่มนะคะชิ้นนั้นจะให้ส่งนะคะ วันช้าสุดคือวันสิ้นเดือนกันยา สิ้นเดือนกันยาคือวันที่ 30 กันยา กันยายนมี 30 วันนะคะ ขอให้ส่งเป็นเอกสารเป็นพัสดุมาที่บ้านของอาจารย์ทำไมต้องเป็นบ้าน ถ้าอาจารย์อยากได้ตรวจงานเป็นพัสดุอ่ะคืออยากได้ตรวจเป็นชิ้นงานนะคะ เพราะว่าเราเรียนออนไลน์ก็จริงใช่ไหมเราก็อำนวยความสะดวกให้ทุกคนนะคะ ส่งเป็นไฟล์ก็ได้ ส่งเป็นเมล ส่งทางไหนก็ได้ ถูกไหมใน Classroom ก็ได้ แต่อย่างน้อยที่สุดแบบอยากเห็นงานเป็นเล่มๆอ่ะ อยากเห็นความใส่ใจความตั้งใจ ความประดิษฐ์งานขึ้นมาเป็นรูปเล่มรายงานเพื่อนำมาส่งนะคะอ่ะขอให้พวกเรานะคะเอออย่าบ่นอาจารย์ขาปริ้นมันก็ต้องมีค่าปริ้นหลายบาทจังเล่มหนึ่งก็แบบเออจะเป็นร้อยเลย แต่ว่าตัวเองอย่าลืมตัวเองมีกันหลายคนนะ ตัวเองมี 5 คน 10 คนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันไม่น่าจะรบกวนนักศึกษามากจนเกินไปนะคะ อยากได้ชิ้นงานอยากดูอะว่าตั้งใจใส่ใจทำงานก๊อปปี้แล้ววางจัดรูปเล่มอะไรยังไงทำได้perfect สมบูรณ์ไหมอยากให้คะแนนนะคะ อยากให้คะแนน เพราะฉะนั้นทำมาส่งนะคะ ส่งพัสดุมาที่บ้านอาจารย์นะคะ อย่าส่งมาที่มหาวิทยาลัย เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เข้ามหาวิทยาลัยทุกวันนะคะ ตอนนี้เขาสลับกันเข้ามาทำงานนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะทราบกันดีอยู่ยังเป็นโควิดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ยังเป็นโควิด ยังเป็นยุคของสถานการณ์โควิดอยู่นะคะ ต้องพูดให้ชัดเจนอ่ะยังอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของ โรคโควิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยไม่ได้ให้อาจารย์เข้ามาทำงานทุกวันนะคะ เพื่อที่ว่าเป็นการป้องกันแล้วก็ save ทุกคนไปในตัวนะคะ ทุกคนก็สลับกันมาทำงาน จึงขอให้นักศึกษาส่ง รายงานมาที่บ้านของอาจารย์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์เอาที่อยู่ใส่ให้ในเฟซกลุ่มของเรา จะให้ที่อยู่เป็นภาพถ่ายนะคะ ถ่ายภาพแล้วก็ใส่เข้าไปให้ เพื่อที่ว่านักศึกษาจะได้ save ภาพเก็บไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเวลามาไล่หาที่หลังอาจจะหาไม่เจอ ก็คือ save เก็บไปได้เลยนะคะอ่ะทีนี้นะคะ จะส่งอะไรมาส่ง EMS ส่งพัสดุธรรมดา ส่งเคอรี่ส่งแฟกซ์ส่งได้หมดทุกอย่างนะคะ <laughs> ตามสะดวกเลยนะคะ แต่ว่าขอว่างานต้องถึงอาจารย์ช้าที่สุดวันที่ 30 กันยานะคะทำไมอาจารย์ถึงให้ส่งช้าไม่ให้ส่งอาทิตย์หน้าซะเลยล่ะคะ เพราะว่างี้ค่ะ เพราะว่า อาจารย์อาจจะให้หนูทำงานอะไรบางอย่างนะในช่วงหลัง midterm เนี่ยอีกสักคนละ1ชิ้นหรืออะไรยังไงยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ถ้าสั่งงานเพิ่มตัวเองจะได้ส่งงานมาพร้อมกันทีเดียวเลย สมมุติบอกว่า นักศึกษาให้ทำงานเพิ่มอีกชิ้นนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นงานเดี่ยวอะไรเงี้ยสมมตินะตัวเองจะได้ส่งงานคนที่ทำรายงานรายรูปเล่มรายงานอยู่แล้ว จะได้ส่งงานมาพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ ทีนี้ ส่วนประกอบของรายงานมีเพื่อนบอกว่าหนูเลื่อนดูมันหายไปแล้ว อาจารย์เคยโพสต์ไว้ให้นานตั้งแต่ก่อน midterm นะคะ ไม่แน่ใจว่ามันหายไปตรงไหนหรือว่ามันอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์พิมพ์ให้อีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แจ้งให้อีกรอบนึงว่าส่วนประกอบของรายงานต้องมีอะไร ถ้าสมมุติว่านะคะ อาจารย์เคยพิมพ์ให้แบบนึง สมมติว่าพิมพ์ให้แบบนึง แล้วจะมาพิมพ์ใหม่พิมพ์สดๆเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่เหมือนเดิมเป๊ะ 100% คำพูดอาจจะแบบไม่เหมือนกันเป๊ะอะไรเงี้ยถ้าใครนะคะดูจาก การแจ้งรูปเล่มรายงานตั้งแต่ครั้งแรกกับครั้งนี้จะยึดครั้งไหนก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ถ้ามันไม่เหมือนเดิมเป๊ะ 100% อะไรเงี้ยนะคะอ่ะโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการส่งงานนะคะ รูปเล่มรายงานกลุ่มนะคะ ส่งเป็นพัสดุนะคะ ส่งมาที่บ้านนะคะ เดี๋ยวให้ที่อยู่ค่ะ ส่งมาวันสุดท้ายนะคะ ที่อาจารย์จะรับนะคะ คือวันที่ 30 กันยาหรือว่าสิ้นเดือนนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งส่งนะคะ เดี๋ยวอาจจะสัปดาห์หน้าอาจจะสั่งงานเพิ่มอีกสักหนึ่งชิ้นหรืออะไรยังไงนะคะทำไมสั่งงานเยอะจังนะคะ เพราะว่าคะแนนเก็บของเราเนี่ย 45 คะแนนนะคะ อาจารย์ตัดเกรดที่ 50 นะคะ คะแนนเก็บ 45 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีงานหลายชิ้นนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ อยากให้คะแนนเพราะฉะนั้นทำมานะคะ อยากให้นะคะ โอเคสำหรับงานชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวเข้า Classroom ไปทำได้เลยนะคะ หมดเวลาส่งวันไหนอ่ะ เดี๋ยวคิดก่อน ให้เวลาถึงวันจันทร์หน้าเลยก็ได้อะ วันจันทร์หน้านะคะเที่ยงคืนของวันจันทร์หน้าจำง่ายๆนะคะเราเรียนกันวันอังคารถูกไหมคะเรียนวันอังคารขอให้ส่งก่อนวันเรียน1วันคือวันจันทร์หน้านะคะเดี๋ยวอาจารย์เซตในระบบให้เป็นวันจันทร์หน้าไม่เกินเที่ยงคืนนะคะแต่เอาเข้าจริงอาจารย์บอกเลยว่ารีบทำเหอะเพราะว่าถ้ายิ่งให้เวลาหลายวันทิ้งเวลาไปมันจะลืมไงแล้วสุดท้ายมันจะอาจารย์หนูไม่ได้ทำหนูทำไม่ทันอ้าวฉันให้เวลาเธอตั้งเกือบอาทิตย์นึงอะทำไม่ทันอะไม่ใช่อะไรคือลืมไงคะคือแบบพอมันผ่านไปหลายวันแล้วมันนึกได้อีกทีนึงพรุ่งนี้จะเรียนแล้วเอ้าไม่ได้ส่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเข้าคลาสรูมไปดูงานก่อนนะคะว่า คำถามเป็นแบบไหนนะคะในเรื่องของชุมชนเข้มแข็งนะคะตรงนี้อย่างที่บอกนะคะ ใช้ความตั้งใจมากนะคะบางตัวก็เขียนผิดเพราะว่าเขียนกลับหลังเพื่อที่ว่าเวลาที่มาออกกล้องตรงนี้ปุ๊บทุกคนจะได้เห็นแล้วอ้ออ่านได้นะคะแต่ว่าไม่ต้องเซฟนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์เอาข้อความที่ถูกต้องนะคะโพสต์เข้าในเฟซกลุ่มให้นะคะ เรื่องชุมชนเข้มแข็งนะคะอธิบายแล้วทำงานได้แล้วนะตอนนี้นะคะแล้วก็เรื่องรายงานกลุ่มนะคะอธิบายให้แล้วว่าส่งเมื่อไหร่ส่งยังไงส่งที่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ ขอให้ทุกคนนะคะแยกย้ายนะคะไปดูการบ้านในคลาสรูมเรื่องชุมชนเข้มแข็งได้เลยค่ะ บ๊ายบาย